สวัสดีนะคะสาวๆนะคะ วันนี้ก็ก็จะมาแนะนำโปรขายดีขายดีที่สุดเลยโปรนี้ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ เป็นโปรเริ่มต้นของของคอลลาเจนคอลลาซินพลัสซีนะคะ ที่มีทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมนะคะ ก็คือโปรนี้เลยนะคะอ่ะ โปรสี่กระป๋องอ่ะก็เรียงอย่างนี้ดีกว่านี่นะคะ คอลลาเจนสี่กระป๋องนะคะ คอลลาซินพลัสซีสี่กระป๋องทานได้สองเดือนนะคะ วันละหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งกระปุกสิบห้าวันสองกระปุกหนึ่งเดือนสี่กระปุกก็คือสองเดือนนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่พอนะคะ เรามีแถมกระบอกเช็คให้อีกหนึ่งอันนะคะ กระบอกเช็ค ลายสวยๆแบบนี้นะคะลายแต่ละลายที่บริษัทออกมานะคะ มีจำนวนจำกัดแล้วก็หมดค่อนข้างไวมาก ใครสาวๆที่สะสมอยู่นะคะ ก็สามารถเอาเป็นของสะสมได้นะคะกระบอกเช็คแก้วน้ำนี่นะคะ นี่เป็นลายซากุระนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นแบบซากุระกำลังบานนะคะ เดี๋ยววันนี้มาชงคอลลาเจนกันเลยนะคะ โปรนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ผิวลื่นนะคะ ผิวชุ่มชื้น เรียบเนียนดูอ่อนกว่าวัยนะคะ ทั้งใช้กินได้ทั้งชายและหญิงนะคะ ผู้ชายก็กินได้ ผู้หญิงก็กินได้นะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ อย่างเช่นคนที่อายุเยอะๆ มีปัญหาเรื่องผมร่วงข้อเข่าปวดข้อปวดเข่าต่างๆนะคะ ทานคอลลาเจนพลัสซีเข้าไปนะคะ หนึ่งถึงสอง กระปุกอาการเข่าขัดดังก๊อบแก๊บก็จะหายไปเลยนะคะ เพราะว่าคอลลาเจนไปเติมเต็มน้ำในไขข้อนั่นเองนะคะ ของเราเป็นคอลลาเจนแท้เกรดพรีเมียมนะคะ วันนี้ขอทานกับน้ำอะไรอะ วิตามิน water นะคะ วิตามิน B B complex สีออกจะออกเหลืองๆนิดนึงเพราะเขาบอกว่าเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะ ส่วนคอลลาเจนของเรานะคะ คอลลาเจนพลัสซีกระปุกนี้ นะคะ คอลลาเจนพลัสซีกระปุกนี้มีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะ จากปลาน้ำจืดนะคะ คอลลาเจนเกรดพรีเมียม บวกวิตามินซี บวก zinc เข้าไปอีกนะคะ ช่วยปรับสมดุลร่างกาย วิตามินซีช่วยเร่งการดูดซึมคอลลาเจน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ช่วยให้เรามีภูมิคุ้มกันต่างๆเนาะ แล้วก็ zinc นะคะ ช่วยลดความมันของบนใบหน้า ช่วยลดอาการอักเสบของสิว แล้วก็ช่วยปรับสมดุลร่างกายนะคะ zinc ดีมากๆเลยนะคะ นี่หนึ่งช้อนนะคะ แบบนี้หนึ่งช้อนตวงนะคะ ใส่เข้าไปกับน้ำ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ทานได้กับทุกเครื่องดื่มเลย น้ำร้อน น้ำเย็น โอวัลตินชากาแฟนะคะ ได้หมดเลย น้ำผลไม้นะคะ ต่างๆได้หมดนะคะ ทำน้ำเปล่าก็ได้นะ พอดีว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ไอ้ที่เป็นยางรองฝานะคะ จริงๆต้องใส่ยางรองฝานะคะ เพื่อจะให้เขาแน่นแล้วก็ไม่หกนะคะ อันนี้หกไหม ไม่หกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เป็นไอเทมที่แบบ กินดีมากเลยนะคะ กินดีมากเลย เซตนี้นะคะ เซตนี้นะคะ เซตนี้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาท เก็บเงินปลายทางได้ส่งฟรีนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะเซตนี้เพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ ขาวสุขภาพดี แล้วก็ช่วยทุกเรื่องเลยตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาบอกว่ากินคอลลาเจนนะคะ ผิวดีนะคะ ตั้งแต่ทั้งตัวเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ